สวัสดีครับ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel ครับ
สวัสดีค่ะ เอามากวนปู
มือนี่ มากวนปูว่าสันมือนี่ มาลุ่นมาส้มน้ำกันครับ
ท่านนี่พ่ออยู่พี่น้องเลิกแข้ง
มันน่ะเลิกครับ
เดี๋ยวจะโต
ประเดิมกันนะแหกมัน เนี่ยมาลมมามาลุ่นน้ำกันครับ พ่อเราพี่น้อง ประเดิมแหกมัน
เออโอ้ชุด
หูแรก นั่น ก็บ่เลิกปานใดตัวละ
โอ้ปูแม่
ปูเมียเออ
ปูแม่
บ่ได้ คนได้เจียวอยู่ดอก ต่อไปครับ เบิ่งหูที่สองพี่น้องตัวที่สองสิได้บ่ สิเลิกบ่
โอ้ รับบ่
หือ จับบ่
ได้แล้ว
อืม นั่น
อุด
โอ้
โอ้กระปูแม่
กับปูเมียเดี๋ยวถังให้เรากัน
ได้สองตัว
สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวมันก็บ่อยู่เลิกเด้
เอ
บ่ขุดอยู่ดอกแนวนี่
อ เออ
เอาเลยบาดนี่เลิกหลาย
เฮ้ย
โอ้ยนั่น ตัวเมียอีกบ่
แม่
อืม
ปูแม่พี่น้อง
กับปูเมีย
มือให้พญอ้วนกลพี่น้อง เอ็นกันกล
น้อง
ไป
นี่
โอ
จับมันห้น่อยนึง
ว่ามันซับหมด ซับอีหลี <laughs> ได้ยินเสียงแกะโหลด ปุ่นพญอ้วนก็ยาวอยู่นี่ ปุ่นอ่ะงูจริงปิงมาสั่น
นี่ขุดก็เอามันเลยพี่น้อง เอา
เห็นตูแล้วบ่
เออเห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้ว
แม่นบ่แม่น
แม่นอยู่ตัวแขดแขดเดี๋ยวก็ซับอีก ล่วงเลยก็เห็นตู
โอ้ย น่ะ
นั่นจวบจับเอาเลยแล้วอะ
เห็นมาแล้วพี่น้อง นี่
เลิกไม่อุ้ยจับเอง้
โอ
งอน คือมากวนเลิกแต่ตัวน้อยๆนึงก็ไม่แห้งหลายเลย ดูเจ้าคนนี่นี่หูหนึ่งพี่น้องนี่ อ่ะไปยี่ว่านพิสูจน์
เดี๋ยวไปปุ่นไปทาง
โอ้ยพอละพี่น้อง อ้าวไปยี่อ้วนกลนมาใส่เขากัน โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมองกลกลมาหนีมาหนี นี่แม่อุ้ยอยู่นี่ แต่ละตัวมัน อย่าหนีบมือนะ นี่
ครับ
พอละว่าทั้งนั้น ใส่
ไม่เห็นอยู่
แกะละบ่
เอ้า
นั่นบ่แม่นบ่
แม่นบ่
บ่แม่นปุ่นอยู่ลุ่มปุ่นแม่นอยู่บ่
ฮะ
มันเป็นดินดากพี่น้อง ขี้ดินเหนียวขี้ดิน
โอ้ด แกะแกะ
ขี้ดินขี้หิน
เห็นแกะเห็นเกะ
มันหอดโตแล้วบ่ล่ะ ดูสิพากลทั้งพี่บัดพี่ นี่แม่นเบิดพี่น้อง นี่นั่งอยู่นี่
อ้าวพอเราขึ้นมาแล้วเว้ย
ไป พอแล้วว่าสั่น ขึ้นมาเด้ แตกเด้มุนเด้ เอ้าสิแหงสาบลงตืมบาน
อืม อืมเนาะ โอ้
แต่มันขวดเลิกแท
เลิก้คัก
โอ้ยมีแต่กระปูแม่พี่น้อง ดินออกเบิ่งมือแม่อุ้ย <laughs> โจกขี้ตม เออ เอาถุงมือมาอยู่เด้แต่บ่ใส่ มันบ่ถนัดเนาะ พี่อ้วนอยู่มุมนี่ ฮอดแล้วบ่ เออ <laughs> ใกล้สิเบิดแฮงแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ก้นกระปูนี่เมื่อยอีหลีเด้ เศร้างามงาม
เฮ็ดเพื่อพี่น้องนะบ่ได้เบิ่ง
เอายาวเข้าไป
เห็นบ่ ไม่เห็นล่ะ
แกะแล้วบ่
อืม
เอาว่ามันซับแล้วบ่นั่นดิ
อืม อืมเห็นไหมล่ะ
ฟังเสียง
อืมพี่น้องีอืม
ต
อืม
พี่อ้วนเพิ่นถือกหนีบมือก้อนๆนี่พี่น้องเพิ่นละลาบ โอ้ยเหี้ย
แม่นตัว
พุ่นน่ะหูจังปางอยู่พุ่น โอ้แม่อุ๋ยได้พ่อปนละเด้นี่ น่ะพ่อปนละพี่น้องพุ่น เห็นและบ่เห็นหูและบ่
โอ้ยลงไปบ่
ปิงปิง
เออ
มันแม่อุ๋ยนางกล
คือหูใหญ่
นี่แม่อุ๋ยสิกลหูนี่วางนี่บาน
ยัง
นี่
ไปก่อนเลย
มีการแย่มังกรเด้อพี่น้อง
เอา บ่เลิกตัวละ เอาละ นี่มันสักกันตัวเนาะ
<laughs> หูมันตรงน่ะค่อยๆแซะลงน่ะนั่นบ่แม่นฮอดแล้วบ่นั่น อือ จับซะ นั่นบ่แม่นฮอดตัวแล้วนั่น นั่นฮอดตัวแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นมึงอีจก
จับมัน
เนี่ย
อืม
นี่
ใหญ่กว่านี้บ่บ่พอเนาะ บ่ซ้ำ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้โอ้โห สับบ่ โอ้ขึ้นยากหลาย เอ้อ รังเกียจคักคัก พุ่น พี่อ้วนก้นอยู่ทางพุ่น
พอแล้วพี่น้อง
พอแล้วว่าซั่น เอาคุไปให้ใส่ก่อน จับมาใส่แล้วอะ เออจับหลังมันมันบ่กลับดอก พ่อใหญ่อ้วนยาวขาว พี่น้องไม่ไหวเบิดแฮง ให้พ่อปนละล่ะเอาจักโตสองโตก็พอละ พอได้ไปกิน พอบ่ได้ซื้อกับข้าวเนาะพี่น้องมื้อนั้นเอาไปป่นโอ้จะมันแซ่บ ลวกผักหลายๆซะล่ะ มันมัน น้ำมันมันหลายคัก แขกแล้ว
อืม
เออ มันมุนแล้วบ่
บ่ตก
ก็สิบ่จกว่าซั่น ปั้นข้าวกินก็สิบ่ได้พี่น้องจกกระปู
โอ้ตัวใหญ่เลย
ไอ้ลูบขี้ตมออกแหน่ อย่าไปลูบตรงกล้ามมันเดะมันสิหนีบมือเอาร้องตายคือมื้อนั้นพี่น้อง <laughs>
อืม
นั่น แล้วคาบหนึ่งแล้ว มื้อหน้าสิกินใหม่ก็จั่งมาหาใหม่เนาะพี่น้อง
ประจำชีวิต
อืม วิถีชีวิตอีสานบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะ พอบ่ได้ซื้ออยากซื้อกิน พอได้ประหยัดค่ากับข้าว
โอ้ก็อืดอืดบรรยากาศพี่น้องลมเย็นสบาย มื้อนี้ ไปดู
ได้ล่ะ เอา ปูหาย นี่
ไหนน่ะ
นี่
โอ้ เอา
นั่น อือ เอา
อืม
ตะปูผู
โอ้โห
บ่เลิกเด้ หรือมันตัวน้อยบ่ มันเลยบ่เลิก อือกระปูปูพี่น้องนี่ ปูปูจะเป็น เดี่ยวน้อยๆ แม่อุ้ยพ้ออีกคู่หนึ่งเลยนี่ งาน แต่ว่าโซซ้ำนี่เนาะพอดอง ดองแซ่บ ใจละพี่น้องตัวมัน มันสั่นแน่เด้อ ถ่ายมือเดียว อึด นี่ พี่น้องสิพาไปเบิ่งนำพ่อใหญ่อ้วน ไปกระปูว่าซั่น โอ้ ลมแรงแท้ แป๊บหนึ่งเด้อย่างแรงบ่ได้ เลิกอยู่บ่ เลิก งูจริงปิงอีกบ่ ไสตูปู
โอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ใหญ่บ่
อืม
ไหน อู้ปูแม่ อู้
มี
อู้ โอ้
เรากัน
โอ้ ก้มแล้วก็ถมไว้พี่น้อง
อยู่กระเทีย เห็นมันหูใหญ่เลย ใหญ่ผมว่าอยู่
โอ้ยลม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  เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะ แดดอยู่แต่บ่ร้อน พี่น้องแม่อุ้ยพ่อ อู้ยอย่าลงไปดิ ยังมีน้ำอยู่เลย เออเอออย่าหนีบอย่าหนีบ นี่ เออเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อืมมันยังเป็นน้ำอยู่พี่น้อง หญ้าเอียงแล้วนี่บาดมือดีดีนี่ เออมันสิหนีบ พาไปใส่คุ จึ๊บ พออีกหูหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิพากวนเด้อ พี่น้องแม่อุ๋ยพอแล้ว นี่ อยู่ในไหนา นี่พูนเห็นมีอ้วนบ่พี่น้อง พูน เห็นแต่หัว สองเบอร์ เดี๋ยวเคลียร์ขึ้นมากันเด้อ อือ คือหนีไปดีแท้ เอ้ยมีแต่ขี้ตมเบิ่งเพิ่นหนีไปปล่อย เอาบ่ปล่อยเด้อพี่น้อง อือ เออ แต่ขี้ตม หูอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็แม่นควาย นี่ก็แม่นพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนเด้อ ได้โตแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ขึ้นมาก่อน ปูปู
เอามาลุ้นนำกันพี่น้อง
โอ้มันจะกี่ตุ่ม
อืมต้มหลายบ่
กินแล้ว นี่ล่ะปู
วิน ตัวปู
เอา
เมื่อได้ขึ้นมา
นี่
อืม
มีแต่ขี้ตมพี่น้อง
อืม โอ้ตัวใหญ่แท้ เอามาเบิ่งพี่น้องตัวดิหูเดียวอยู่สองตัว โอ้มันอยู่เป็นผัวเป็นเมียว่าจัง
มันหูลงไกลกันเออ หนีบหนีบ
โอ้ยอยู่สองตัวหูเดียว มาเบิ่งปูเฮาบ้านพี่น้อง ป๊า บ่ธรรมดาเด้อมื้อนี้ เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เปลี่ยนมือละพี่น้อง
มันเคยอยู่ดอกลม มันกลไง อืม
ฟังเสียงแต่มีกบเด้อพี่น้องแต่ว่ามันคือบ่มีกบ
อืม
บ้านแม่อุ๋ยหากบยากยาก
กบในก็บ่เห็นจักตัว อืม
มันอยู่บ่เลิกเด้
อืม อยู่เลิกแล้วมีน้ำนั่นเห็นบ่
นั่น มันก็อยู่ในน้ำนั่นแหละนั่นเคลียร์ขึ้นมาบาน เคลียร์ตัว บ่แม่นปุ่น ฟังเสียง บ่ทันขึ้น เอาอย่ามาโปะหูนี่ติล่ะนี่ นั่น นั่นดิตูมันนั่นดิ้นอยู่นั่น
อืม
งัดแห้งหลายกระดองเปิดซะละ ยังนั่นดิอยู่ตามในเสียมนะ
โอ้ย <laughs> ขี้ตม
เกลี่ยขี้ดินออกลอกทั้งคนทั้งปู
พี่น้องเอ้ย เอา ไอ้ดอก มีกบมันแต่มีกบก็บ่มีกบ
มีหูหนึ่งนี่ข้างๆกัน
ปึ้งปึ้งปลาเนี่ย ออกกบจักโตนี่ก็บ่ได้
คือเปี้ยงออกพี่น้องนี่ แต่ไปน้ำร่องนี่ ร่องเพิ่นเกี่ยวเขา แซ่บปานยัง คันบ่ออมก็ป่นโอ้
เอ้ย เจอบานเจอเต็มเต็มบาน
เออ
ถึงว่า
ปล่อยมันลงพื้น เออปล่อยมันลงพื้นเดี๋ยวมันก็ปล่อย
โอ้ยจับหลาย เอา
เออปล่อยมันลง
เดี๋ยวอย่าไปตองมันขึ้นมา
<laughs>
โอ้ย
ปูหนีบมือแล้วพี่น้อง
ช็อตเด็ดพี่น้อง
โอ้ โ
โอ้
หนีบมืออีก นั่นเด้นั่นเด้
อืม
อู้ตัวแม่เด้ ตัวแม่พี่น้อง สีม่วงนั่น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 
อืม ปาดมือผมอีก
ตัวแม่หรือตัวผู้ น้องพาไปเบิ่งกับปู เมื่อยล่ะพี่น้องเมิดแห้ง เอาแต่พ่อกินกับพ่อล่ะ
ไม่ไร
โอ้
มือนี่
พ่อล่ะนี่กินบ่เบิดล่ะนี่เนาะ